สวัสดีค่ะนักเรียนวิชาสังคมบ่ายนี้ หลังจากนักเรียนได้ฟังคลิป เรื่องศาสนาต่างๆในประเทศไทยแล้ว เดี๋ยวคุณครูให้นักเรียนทำใบงานนะคะ ใบงานวิชาสังคมเล่มนี้นะคะ วันนี้ให้ทำสองหน้านะคะ ในหน้า 9 กับหน้า 10 หน้า 9 ก็คือ เรื่องศาสดาของศาสนาต่างๆ แล้วก็หน้า 10 หน้า 10 ก็คือคัมภีร์ของศาสนาต่างๆนะคะ เมื่อกี้เราฟังคลิปเกี่ยวกับศาสนาต่างๆไปแล้ว ถ้านักเรียนฟังไม่ทัน ให้นักเรียนเปิดหนังสือหน้า 94 นะคะ หน้า 94 จะมีคำตอบทั้งสองหน้าเลยนะคะ ในแบบฝึกหัดนะคะ ศาสนาต่างๆในประเทศไทย มีหมดเลยนะคะ พระพุทธศาสนา ศาสนาอิสลาม ศาสนาคริสต์ และก็ศาสนาพราหมณ์ฮินดู เขาแต่ละศาสนาเขาบอกที่เกิดขึ้นศาสดา คัมภีร์นะคะ ซึ่งคำตอบนี้ข้อความนี้เราก็จะไปตอบในใบงานนะคะ ลองดูใบงานหน้า 9 ก่อน ศาสดาของศาสนาต่างๆ อันนี้เรามาหาคำตอบกัน ศาสดาของพระพุทธศาสนาคือถ้านักเรียนจำไม่ได้นักเรียนก็มาดูในหน้า 94 พระพุทธศาสนา ศาสดาก็คือ พระพุทธเจ้า นักเรียนก็เขียนคำว่า พระพุทธเจ้าลงไปนะคะ เขียนสวยๆ ไม่ต้องรีบ ต่อไป ศาสดาของคริสตศาสนาหรือศาสนาคริสต์นะคะคำตอบคือ พระเยซู นักเรียนก็เขียนไป ต่อไป ศาสนาพราหมณ์ฮินดู ศาสดาคือใคร ศาสดามีไหมเอ่ย พราหมณ์ฮินดู ในนี้เขาบอกไม่มีศาสดา แต่นับถือเทพเจ้าสามองค์ นะคะ ไม่มีศาสดา นักเรียนก็เขียนเด็ดก็ได้นะคะ ไม่มีศาสดาแต่นับถือ เทพเจ้าสามองค์ ต่อไปข้อสุดท้าย ศาสดาของศาสนาอิสลาม คือใครเมื่อกี้เราฟังแล้ว ถ้าจำไม่ได้ก็ มาดูหน้า 94 นะคะ ก็คือ นบีมุฮัมมัดนะคะ นักเรียนก็เขียนให้เสร็จ ต่อไป อีกหน้านะคะ หน้า 10 อันนี้เขาให้ เขียนคัมภีร์ให้ตรงกับศาสนานะคะ มีคัมภีร์พระเวท คัมภีร์พระไตรปิฎก คัมภีร์ไบเบิล คัมภีร์อัลกุรอานนะคะ สี่คัมภีร์นี้ให้นักเรียน ใส่ลงไปให้ตรงกับศาสนานะคะ อย่างเช่น คัมภีร์ของพระพุทธศาสนา อันนี้นักเรียนพุทธคงรู้ ก็คือคัมภีร์อะไรคะ คัมภีร์ พระไตรปิฎกนะคะ นักเรียนเขียนสวยๆไม่ต้องรีบ ต่อไปคัมภีร์ของคริสตศาสนา คือคัมภีร์ ไบเบิลนะคะ เขียนสวยๆ ต่อไป คัมภีร์ของศาสนาพราหมณ์ฮินดู ก็คือคัมภีร์พระเวทนะคะ สุดท้ายแล้ว เหลือคัมภีร์ของศาสนาอิสลาม ก็คือคัมภีร์ อัลกุรอานนะคะ ให้นักเรียนเขียนสวยๆ เหมือนคัดไปในตัวด้วยนะคะ วันนี้นักเรียนทำสองหน้านี้แล้วส่งครูนะคะ สำหรับสังคมช่วงบ่ายนี้ก็มีเพียงแค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ